หนึ่งเออสวัสดีครับ อยู่กับฟอร์ดคุงฟอร์ดคุง
โอเค ครับ
เอานายนายก็เปิดรายการนายด้วยดิ
อ่าไม่เป็นไรนายเปิดไปแล้วโอเค
อ้าวโอ้ขอโทษ
มากด eat
ขอโทษ
ไม่เป็นไร อ่ามาเดี๋ยวเราสร้างก่อนนะแล้วนายมาอยู่กับเรา
โอเคโอเค ตามนั้น
เพราะ
ขอเก็บเกาะไปได้ปะ
โอเคมา ปริว มาแล้ว เข้ามาเลยกดว่า
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องใส่
ที พี หรือเปล่าโอเคเดี๋ยวตัดไม้ไปเดี๋ยวเราสร้าง
คำถามคือ
เอ่อปั๊มหิน
ตายของตกใช่เปล่า
ตก
เออเหอะอีกแล้ว
starter กดคลิก starter เราจะได้ของมานะ
อ๋องั้นกดแป๊บหนึ่ง
อย่างที่รู้กัน เพราะเซิร์ฟนู้นก็มี เอ้ยจึบ จึบ ถามว่าทำไมไอสกายกิจไม่เล่นแล้วนะ
เอา
เพราะไม่รู้จะทำอะไรต่อดี
อ๋อได้ของมาแล้วเนี่ย <coughs> ของน้ำต้น ชุดเกราะหนังเท่ๆได้ได้แล้ว
อ่า ใช่แล้วเราก็ใส่อยู่เนี่ย
เอาเหรอ
ไม่เท่เลยใส่แล้ว
ทิ้งไปเถอะไม่เท่ เดี๋ยวอ่ะโอเค
นี่เราโยนล่างเลย
เดี๋ยวถ้ามีเออเดี๋ยวถ้าเรามีถ้าเรายิงมุกอะไรก็ก็ก็ช่วยเล่น
เฮ้ย
<laughs> ก็ช่วยเล่นมุกเราบ้างคลิปจะได้ฮ่าฮ่า
อ๋อได้ได้ เฮ้ยมันชนกันได้เหรอ
เออหนึ่งจุดเก้าเขาทำให้ชนกันได้แล้ว สมมติถ้านายยืนยืนข็อบอยู่ถ้าเราไปชนนายนายก็ตกโลกตายได้เลย
ก มาชนกันดีกว่า
เอาไหมล่ะ
<laughs> ไม่เอาดีกว่า
ใช่หนึ่งจุดเก้าเขาเขาอัปเดตมาแล้วไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
สู้ไม่ได้ แล้วหนึ่งจุดเก้าจุดสองแล้วตอนเนี้ย
เออใช่มีแล้วมีแล้วแต่แต่ไม่รู้มันเล่นเซิร์ฟได้ไหมไงก็ยังไม่ได้อัปเดต
เนี่ยเราเราเล่นอยู่
เอาเหรอเออเราเล่นหนึ่งจุดเก้าอยู่
อ่ะ
งั้นไม่เป็นไร
เราจะมาอืมปั๊มหินกันตรงไหนดีวะ โอ้ย
โอ้เสียงอะไรเหรอ โอ้โหโลก ให้ช่วยไหมเดี๋ยวเราต้องมีงานด้วยแบ่งงานด้วย
ช่วงอืมปลูกต้นไม้เออหาหาอันนั้นไว้
นะ เออฟอร์ดดูอาชีพไม่มาแล้วใช่ไหม
อ่ะวิธีดูกด slash สี่อะแล้วมันจะมี
อ๋อ
เราต้องเอ่อโอ้โหมีต้องตกปลาด้วยเหรอเนี่ย
อือหือ
อ๋อไม่ใช่อ่าไอ้นั่น เอ่อเนื้อไอ้ซอมบี้อ่ะเนื้อซอมบี้
อ๋อ ต้องสร้างแน่เลยไออะไรนะรั่วเครื่องผลิต monster
ไม้โอ๊กด้วยไม้โอ๊กอ่ะเดี๋ยวเราเอาไม้โอ๊กมาส่งก่อน
อาชีพเราฮันเราก็เคลียร์ด้วยกันเลยเนาะ
ใช่แล้ว
โอเคโอ้ที่นี่โลกโล่งๆ
ป้าบเสร็จแล้ว
เอฟ พี เอสโคตรโคตรพุ่งเลย
เราก็จะได้เงินมาสิบดอลลาร์นะ แล้วก็
เดี๋ยวนะ
สกอร์อะไรไม่รู้ แต่อันนั้นออ และวิธีหาแร่ในเซิร์ฟนี้นะ ก็คือ
ก็คือ
เวลาเราตีตีบล็อกหินนะ เรื่อยๆอ่ะ เวลาปั๊มอ่ะ มันจะได้เองเลย
อ๋อ อ๋อมันจะออกมาให้เองแบบสุ่ม
มัน มันจะ อ่า มันจะสุ่ม แต่มันมันยากอยู่
ๆโอเคเอ้ยเขาเคยเจอเหมือนกันนะระบบนี้เคยเจอด้วย
ทำน้ำ infinity ก่อน ปึ๊บ
เรียบร้อย
ปึ๊บ
ลาวามีแล้วนี่ใช่ไหม
แล้วมาขุดกันสองคนเนี่ยยืนนี้กับนี้
ลาวามีแล้วใช่เปล่า
ขุดคนเดียวก็ได้ มีแล้วมีแล้ว ปิ้วปุ๊บปุ๊บ
รอมันไหลมา
เรียบร้อย
เย่ได้แล้วขอบคุณมากเดี๋ยวเราขุด เดี๋ยวพื้นที่ไซส์มันกี่บล็อกวะเนี่ย
ไปไป
อ๋อ
เฮ้ยหิน เฮ้ยไม่ใช่หิน เหล็ก
เริ่ม
ได้ได้ไหมเมื่อกี้เข้าตัวไหม
ไม่เข้าอ่ะเอ้ยได้เข้าตัวเราอยู่
เออ
ไม่
นี่ไง
เออว่ะ
ระบบมันมีผลละมัน
มัน
แสดงอิทธิฤทธิ์
มัน เออ <laughs> มันโอกาสมันมีโอกาสที่จะเจอเหล็กหรือเปล่า
นี่ก็เมื่อกี้นายได้ไปแล้ว
เออไม่ใช่เออไม่พูดผิดมีโอกาสที่จะเจอเพชรเปล่า
มี
บ้า
เรา ปึ๊บ เดี๋ยวเรามา เอ่อปลูกไม้เอ่อปลูกต้นไม้กัน ไม้ขาวเราชอบปลูก
โอเคเดี๋ยวเราค่อยพอหินเดี๋ยวเราค่อยหินไม่ได้ก่อนแล้วเราค่อยไปสร้างที่ที่ที่เกิด monster แล้วกันเอา monster มาตีเล่น
อ่า ไปไปสร้างพื้นที่ว่างอ่ะแล้วมันจะได้พื้นที่ monster
ใช่ใช่เดี๋ยวไปสร้างที่ว่างเลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยใช้โอ้นั่น
ฮ่าฮ่าของข้าของข้า
พระเจ้า อ่าแล้วต่อต่อไปเป็นบล็อกหินอ่ะแล้วจะได้
เออ อ่าใช่ใช่ ครับผม sky block เราก็เคยเล่นมาก่อนแต่เคยเล่น
จะได้แบบ
map
อ่า
map แบบส่วนตัวนะเคยเล่นแบบ single player <coughs> เคยโหลดมาเล่นอยู่มาก่อน
อ่า เดี๋ยวเราจะทำอะไรต่อวะปลูกต้นไม้เลยเลยแล้วกันเนี่ย
อืม โอ้ยคืนนี้คงจะยาวๆเพราะเราค่อยไปตัดคลิปเองเดี๋ยว
อ่า เดี๋ยวมาดู achievement กัน เก้าสิบหกแสนโอ้ my god โอ้มันยากอะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวถ้ามีได้เหล็กเท่าไหร่ละ
สามก้อน
สามก้อน
สามสามก้อนยังไม่ได้เผา
เออไม่ต้องเผานะแล้วเอามาให้เราเลยเราจะส่งส่ง quest
ครับครับ
เดี๋ยว
ตามตามนั้น
ต้องการต้องการต้องการอีกสองก้อนอะเดี๋ยวช่วยขุด
จึมจึมจึม
แต่ว่าเดี๋ยวเราปลูกต้นไม้ก่อนดีกว่า กินเนื้อแป๊บ
เออฟอร์ดนายลองกั้นกั้นหินแบบเราดิเพราะว่าถ้ากั้นหินตรงเนี้ยมันมันจะช่วยกันของตกมาในลาวาได้
เออ
เออเมื่อกี้ลองดูมันช่วยได้จริง
เดี๋ยวจะปลูกต้นไม้กัน อืมตรงไหนดีวะ เดี๋ยวเราขยายพื้นที่ก่อนโอ้อ้าลืม
โอ้ยไม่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 นะ มามาจุ่มน้ำมาจุ่มน้ำก่อนมาจุ่มน้ำ
เออ ลืมลืมคิดว่าเป็นบล็อก
โอ้ถ้าเป็นหมู hardcore นี่ไม่รอดแล้ว <laughs> จบตั้งแต่ part แรก
เดี๋ยว เรา อืม เดี๋ยวพอได้บล็อกเยอะพอสมควรก็
อืม
ฝากไปทำไอ้นั่นนะอ่า มอนเตอร์มอนเตอร์
อ่ะฮะ อ่าฮะเดี๋ยวพอสักพอพอครบแล้วสักหกสิบสี่เดี๋ยวไปแล้ว ไปทำเลย
เดี๋ยวเราจะอู้
อันนี้ได้สี่สามก้อน
อยากได้เหล็กอ่ะ
เออเดี๋ยวฟอร์ดเอาเอาเหล็กไปก่อน เดี๋ยวแล้วก็
ระวัง
ระวังเข้าลาวาอยู่อยู่ตรงนั้นนะนายยืนในในนายยืนในหลุมเลย เอาให้ไปแล้วให้ไปหมดเลย
โอเค รวมกับที่มีอยู่แล้วเอ้า มีอยู่แล้วด้วย อีกสองก้อนเท่านั้น
เป็น เป็นห้าก้อนใช่เปล่า
หก
หกละ
มีเอ้ยมีอยู่สามเออ โอ้ยทำไมมันนายเฟี้ยวจังวะนี่ เฮ้ยชาโค
ยินดีด้วย
เฮ้ยเล็กเล็กเล็ก
อ่ะเออ
โอเค
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไม่ตกอยู่แล้ว เหี้ยเรากดชิปค้างไว้เลย โอ้โหทอง
เฮ้ยทองเฮ้ยขุดไม่ได้ดิ
ไม่ใช่ ต้องใช้ที่ขุดเหล็กอ่ะต้องเผาเหล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้อง
คิส
ต้องเผาเหล็กสักสามอัน
เรามีคิดอะไรบ้างวะ วี ไอ พี เชดเอ็ดมีที่ขุดเหล็กไว้
มีที่ขุดเหล็กเปล่า
มีมี
มีเหรอ ก็
เอาไป
เอามาเอาโอเค เอา
เอา
ข้าข้าขอข้าขอ อยากขุดให้
ไปเลยเอาไปเลย
เออนายจะขุดก็ได้ อืมอืม
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไป อันนี้ไป เป็นต้นไม้โตแล้ว
ถือถือขวานกับที่ขุดสองมือโคตรเฟี้ยวเท่มาก ขอถ่ายรูปหน่อยเท่เท่เท่ เฮ้ยเฮ้ยเท่
โจะ
เหมือนกับหนังหนังบู๊เลย ได้ทองมาเรียบร้อยแล้ว
แล้วจะใช้ขวานตีไอ้นี่ยังไงอ่ะ อ้าวตกใช้
เออขวานขวานมันไม่ได้บางทีมันก็บางเฉพาะอุปกรณ์ไงบางที เฉพาะอุปกรณ์ได้ แนะนำว่าว่าว่าใส่คบเพลิงไว้ดีกว่า
อ่า มันเท่
ถ้าคบเพลิงคือว่าใส่แล้วก็คลิกขวาได้เลย
อ๋อ
คลิกขวาแล้วมันจะปักให้เอง
เฮ้ยโตอีกแล้ว อืม เดี๋ยวเรารอเอ่อย้าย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 ที่ปั๊มเนี่ยไปตรงอื่นก่อนแล้วก็ค่อยมาไอ้นี่
นะฮะ <coughs> เดี๋ยว ใช่ เราสร้างกองหินแยกเลยก็ได้
ค่อยมาทำฟาร์ม
อ่าเดี๋ยวเราสร้างกองหินแยกเลยก็ได้แล้วก็อย่างนั้นเราก็ทุบทุบเกาะหินทิ้งก่อนไหม
เอ๊บ ตกลืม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  อ่ะ
อย่างนั้นเราก็ค่อยค่อยย้ายหญ้าดีกว่าไหม เอาเดี๋ยวเอาทรายเอาทรายไปย้ายไป แต่หญ้าก็คือว่าเหลือไว้ให้ให้มันมันเขียวๆไง
เออ เราว่านะไอพื้นที่ตรงเนี้ยคือให้เป็นหญ้าเหมือนเดิมแล้วก็
อ่า ใช่ใช่ให้เหลือเป็นหญ้าสเต็ปซิลน้ำผึ้งมะนาวช่วยได้
แล้วก็เอาทรายเอาทรายข้างล่างอะไปย้ายย้าย
อืมย้ายเฉพาะทรายส่วนหญ้าก็เหลือไว้ เอาไปเพาะพันธุ์
ใช่แล้ว เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวสีเขียวๆมันหายไป
แล้วแล้วมันมี shop ไหม shop มีใช่ไหม
ชอบอะไร
shop แบบ
ร้านค้า
อ่าร้านค้า
จะ จะจะจะสร้างอ่ะ
ไม่ไม่หมายถึงว่าซื้อของได้ไหมในเซิร์ฟ
ได้ได้แต่ถ้าซื้อกับทางเซิร์ฟมันจะแพงเราต้องไปหาร้านแบบร้านค้าที่ผู้เล่นเปิดเองอ่ะ
อ่า เอาของ อ่า
ซึ่งรอมันประกาศบางบางครับบางครั้งมันจะประกาศ
ประกาศว่าอ๋อผมมีร้านค้าช่วยมาซื้อหน่อยครับอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ มันยากตรงที่มันพูดภาษาอังกฤษนี่แหละ
โอเค
คือสื่อสารลำบากนิดนึง
งั้นก็ระบุคำอืม
เฮ้ยเล็ก ไปก่อน
อะไรเหรอ
เย่ครบแปดแล้ว
ดีใจด้วย
เช็ดเป็ดเช็ดเป็ด
เราขอสร้างกล่องฝากของนิดนึงจะจะไปเสี่ยงตาย
ปึ๊บมาส่ง quest กัน ปิ้งอ้าวไม่ได้อะไรเลย
มอส
ได้ตังค์มา
ได้ได้ quest ผ่าน
ใช่แล้ว
แล้วกล่องนี้เราขอใส่ของส่วนตัวไว้นะ
โอเค
เดี๋ยวเพราะจะไปวางหินไงแล้วกลัวพลาดหล่นตาย
อืม
เอาฟอร์ดเลือกเลยว่าจะให้สร้างตรงไหน ทำทางไหนดี
เอาเอาที่สบายใจเลย
เอาตรงนี้แล้วกันเนาะ
ข้างที่ นี้คือจะทำอะไร
จะไปสร้างสร้างลานหิน
ลานหินเพื่อให้มอนมอนเกิดใช่ไหม
ใช่แล้วก็สร้างเป็นทางเดินก็อนาคตอาจจะขยายเกาะ ทำตรงนี้เลยเนาะ
โอเคงั้นงั้นไปตกทางนั้นเลยก็ได้
อือฮึ หนึ่งสอง
เดี๋ยวตรงนี้เราสร้างอ่า ปลูกผัก ฮาเลตมูน เขาต้องสตาร์ดิวแล้วตอนนี้
โอ้โห ชุบชุบ
เอ่อเห็ดค่อยก่อน นี่ค่อยก่อน นี่เอามาเอ้ย
เฮ้ยเจอฐานหิน
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เฮ้ย
แล้วโอ้โหโตเร็ว อืมเราจะเอาทรายมาไว้นี้แล้วกัน จึบ เราจะมาปลูกผักกันอ่ะ
เราขอสร้างทางยาวๆเลยเนาะเพราะว่าถ้าเราผู้เล่นอยู่ใกล้เกินไป monster มันจะไม่เกิด
ใช่เหรอ
ใช่ใช่เราเคยก็เคยรู้มาอยู่ <laughs> มีมีความรู้อยู่ มันจะเกิดห่างจากผู้เล่นกี่บล็อกลืมละแต่สร้างห่างไว้ก่อนเลย
โอเค
ทองคำ
ฟักทอง ครับ
อะไรนะฟอร์ดอะไรทองทองนะ
ฟักทอง
อะไรนะคำคำก่อนทองอ่ะ
ฟักทอง
เน้นๆหน่อย
อะ อะไรวะ
คำก่อนคำว่าทองอ่ะเน้นๆหน่อย
ฟักอ๋อไม่ใช่ ฟัก ฟักทอง
ใช่ใช่ใช่เราเป็นคนไทย <laughs> เออใช่ดิต้องมาเล่นเซิร์ฟฝรั่งต้องเก่งอังกฤษ
เออต้องเก่งอังกฤษ เราเราเราจะปลูกพันธมิตร
โอ้ย หินหมดแล้ว
อะไรคือบรอน
กูหินเพิ่มก่อนแป๊บ
อืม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 
เดี๋ยวเล่น มืดแล้วเราเราต้องเอาไฟไปวางก่อนเดี๋ยวมันมันเกิด
โอเคแคคตัส อ๋อ เราจะทำฟาร์ม เอ่อ ไอไอไอเขียวๆนี่กันนะ
อะไรเขียวๆเหรอ
อย่า จำชื่อไม่ได้อ๋อกระบองเพชรอะ
อ่าฮะอ๋อตะบองเพชร
กระบองเพชร
เข้าใจเข้าใจว่าอาจจะลืมบ้างเพราะมันเป็นสี่เหลี่ยม
เราจะทำอะไรต่อ เราขอย้ายนี่ละ
เอาที่สบาย
ได้ อ้าวขุดไม่ได้ อาจจะ เฮ้ย
อะไรเหรอ
อ้าว
What
ทำไมเราขุดหินไม่ได้ What เอาได้แล้วนี่
อ้าว เป็นที่เน็ตหรือเปล่า
สตันแบบ เออใช่เน็ตเหลือสามขีด อืม
เออเวลาคาบของเนี่ยมันจะแบบว่าแหลกๆนิดนึง ตอนคาบของ
อืม
ของเด้ง อ้าวที่ขุดเออ
อันนี้โอเคอยู่นี้ละ เออ โอเค อ่ะ โอ้ my god เอาน้ำยังมี โอ้โหคิดว่าน้ำหาย
<laughs> วับ
โอเค
สะดุ้งเลย อาจจะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเสิร์ฟมันนี้ก่อนนะ เดี๋ยวกันกันตกไว้
ระวังนะ
เอาจิ๊บจิ๊บมากเลยแค่นี้
โอ้โห โอ้โหโดนลาวาแดกหมดเลย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราขุดเองเพราะว่าเราต้องไปต่อทางไงหินหมด
โอเค อันนี้มีอยู่สิบวาด้วยยี่สิบ เดี๋ยวเอานี้ก่อนโอเคเอาไปแล้วนะ ตรงนี้เราจะทำเป็นฟาร์ม
เราขอกันเราเอานะกันเพื่อความปลอดภัยนะ เพราะว่าอาจจะมีคนเดินตกไปก็ได้
อ่า เฮ้ย โอเคก็
โอ้โหเจอทองอีกแล้ว
เอ่อทำฟาร์มยังไงให้มันโตเร็วอะรู้ไหม
เอาปุ๋ย
หรือหรือไม่
เอาปุ๋ยไปคลิกขวาที่มัน
ไม่แบบไม่ต้องใช้ปุ๋ยอ่ะ
มันก็ไม่รู้สิมันเพราะมันต้องตามกาลเวลาเพราะว่าการทำฟาร์ม
อืม
ฟอร์ดขอที่ขุดขอที่ขุดเหล็กหน่อย จะขุดทอง ขุดทอง
ขุดทอง ขุดทอง
เอ้ย ไอ้ตรงเนี้ย
เฮ้ย
โอเคได้ละ
ขุดทองก็ไม่บอก
อย่าอย่าบอกความจริงตัวเองสิ <laughs> เอ้ยอย่าโกรธอย่าโกรธ
ฮะ
ไม่ไม่มีอะไร
เอ่อ
นะ ฮัลโหล
ฟาร์มจะอยู่ไงวะเนี่ย แล้ว
อืม
คือ ตรงนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเค เป็นฟาร์ม ไหนข้าววะนะ ปุ๊บ เออ
เจอโค
ปุ๊บปุ๊บ จะเราจะปลูกข้าวเยอะๆเลย
ใช่ใช่ จากนั้นก็ส่งข้าวออกนอกประเทศไปขาย
เออใช่
<laughs> แต่นะลงข้าวเจ๊งแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ เอา
ที่ขุดแตก มีอีกอันนึงไม่เป็นไร ขาไปละ จุบ
รึบก็อันนี้เอาออก รึบ เราจะทำฟาร์มแบบประหยัดที่สุด
อือฮึ
มันจะผสมกันมั่วตัวเลย
<laughs> มีแครอทหรือเปล่าพอดแครอท
มีมีมี
อ๋อถ้าแครอทปลูกเยอะๆเลยก็ได้เหมือนกันเพราะว่ามันคุณพ่อมันแครอทเก็บปุ๊บมันกินได้เลยไงมันสะดวก
อ่า
เพิ่มได้สองหลอดรู้สึกอาหาร กินแล้วเก็บกินได้เลย
แล้วมันมันขายของยังไงวะเนี่ย อ๋อเนี่ยกด shop อืม จะไปดูด้านไม้กัน
อ๋อฝนตก
อ๋อระบบขายของมันจะเป็นแบบคลิกซ้ายซื้อหรือขายอะไรประมาณนี้ ใช่แล้ว ฝนตก ปึ๊บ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 
ชึบตึ๊บตึ๊บ อือหือ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ฝนตกพาแหลกเลย อือหือ คอมผมยิ่งกากอยู่ด้วย
เก็บของก่อน วิธีหาเงินของเรานะก็ อ่า
เออคอมเรากาก
เราจะมา test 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 ขายของกันก่อนนะ กด shop แล้วก็ ตรงไหนวะเนี่ย
อื้อหือชอบภาพสวยมากกว่า
ชึบ ปึ๊บโอเค ซื้อได้อย่างเดียว โอ้โห
อืมอะไรครับ
เราจะมาหาวิธีหาตังค์กัน
หาตังค์
ว้าวหรูหรามอ่ะ
อืมให้มันปลอดภัยเลย เพราะใน sky block เราก็สร้างประมาณนี้แหละตอนเราเล่น
อ่า ตอนนี้คือผมไม่มีเป้าหมายนะจะทำอะไร ปึ๊บปึ๊บปึ๊บว่างว่างว่าง ปึ๊บ
อย่าลืม subscribe